ปืนถือปืนอุ้มศพถือปืนอุ้มศพถือปืนเพื่อนชื่อกู
รอบนี้ฟังนะไม่กักแล้วอุ้มศพถือปืน
อุ้มศพถือปืนชื่อกู
อุ้มศพถือปืนอุ้มศพถือปืน
อุ้มศพเลย
แทงขาวดำล่วง ฟังกูแทงขาวดำล่วงแล้ว
เอาศพไหมพี่เอาศพไหมพี่
พี่บุ๊กยิงไว้ยิงไว้แทงขาวดำอ่ะ
ข้างในข้างหน้าพี่ข้างหน้าตรงสะพานหลุย
สะพานหลุยคนเยอะมากสะพานหลุยเขามาแก้เยอะมาก
ที่กักดิ
พี่ถอยมาถอยมาตรงไหนเขามีคนออกไปตรงหน้าคุกเลยไปหน้าคุกเลย
อุ้มศพออกมาอุ้มศพออกมา
อุ้มศพมา
ไม่จะได้วันนี้
หน้าคุกเล่นหน้าคุก
จะได้วันนี้เที่ยงคืนเจอกันเนาะ
สั่งเลยว่าเล่นตรงไหนอะไรยังไงบ้าง
การแมปเดิมเด้อ
ได้เลย
เบอร์สี่นะ
มายังอ่ะ
ฟังเดี๋ยวผมจะส่งเสียงบอกว่ายังไง ตีเล่นกันไปก่อนเล่นตามที่แบบพี่วอนบอกไปก่อน
เล่นแผน
หน้าคุกมันอยู่หน้าคุกมันอยู่หน้าคุกมันอยู่หน้าคุก มันอยู่หน้าคุกมันอยู่หน้าคุกเต็มเลยมันอยู่หน้าคุกเต็มเลย
จอดไปเขียวเราจอดไปเขียวเราจอดไปเขียวจอดไปเขียว
หลักขึ้นเขาดิเพื่อหลักขึ้นเขา
เปิดได้เลยปะ
ได้เลยครับเปิดได้เลย
เขามันเขากังหันเยอะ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 มันหน้าคุกใหญ่เต็มเลย
อย่านัวอย่านัวไอ้ปืนหลักไปเล่นเขาให้หมดส่วนที่เหลือไปเล่นตรงกลางยูโรสั่งนี้
ปืนหลักไปเล่นเขาได้ เราพยายามอยู่ป้ายเขียว มาชนอะไรไงนะมึงเมมสักคันมึงเห็นรถสีเขาปะเห็นรถสีประตูเขาไหมโคมาดาคันเสียเงินอ่ะมึงบัมดิโคมาดาคันเสียเงินอ่ะหน้าคุกอ่ะ
แล้วสั่งชนหน้าคุกแล้วนะ
เลือกคันที่มันอ่อนแอที่สุดก็ได้
ไอ้เรื่องที่อ่อนๆคือโคมาดาเสียเงิน
คันที่พังง่ายๆเลือกคันที่พังง่ายๆ
โคมาดา
ล้มบนเขาล้มหนึ่งนะพี่บนเขา
ยิงทิ้งไว้ยิงทิ้งไว้แล้วชนรถมันออกมา
มันอยู่ตรงไอ้ตรงหลัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หน้าคุกหน้าคุกอยู่หน้าคุกอยู่หน้าคุกสะพานหลุยสะพานหลุย
ใครจะพังใครจะพังมาพังตรงป้ายเขียวนะ
ผมยิงเรื่อยๆพี่ผมยิงเรื่อย
ๆรถหนึ่งนะ
ไม่ล้างรถไฟปล่อยแล้วปะยิงไว้แล้วปล่อย
ๆไม่ผมยิงเองเดี๋ยวผมยิงกดเองพี่ไปเลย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 ที่เหลือไปเลยที่เหลือ
เดี๋ยวเอาคอมมาดาหลังไฟเราดิเอาคอมมาดาหลังไฟเราดิ
ตัวโน้ตตกพี่
เอาโคมาดาต่อโคมาดาต่อ
คอมมาดาคอมมาดาคอมมาดา หลังไฟแล้วเนี่ย แล้วมาหลุดต้องมาหลุด
ผมกดไม่ได้ละผมกดไม่ได้ละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรหาไม่ไม่เป็นไรไม่ต้องรีบ
ผมได้ทุก
ตัวได้แดง
โอ้เชี่ยวว้าว
เน้นรถสี่เน้นรถสี่
ตัวตกตัวตกนะ
ก่อนเน้นรถสี่ก่อน
อยู่บังเกอร์นะอยู่บังเกอร์นะตอนนี้
โอเคพี่โอเค
มาตรงแถวสะพานหลุยดิ
กลุ่มไว้ก่อนกลุ่มไว้ก่อนกลุ่มไว้ก่อนกลุ่มไว้
ไม่เป็นไรขึ้นรถใหม่ขึ้นรถใหม่มากอก
เฮียอะไรวะน่า
ช่วยเพื่อนยิงช่วยเพื่อนยิงช่วยเพื่อนยิงช่วยเพื่อน
กอกมากอกยื้อก่อนมากอกไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อย่าชนผม
มาเล่นแถวสะพานหลุย เกาะคือรถไว้
ชนรถผมกันโอ้โหแม่งชนผมยับเลยเฮีย
มาก่อนขึ้นได้ปะมาก่อนขึ้นได้ปะ
ขึ้นไม่ได้เลยพี่มีแต่คนชนผมเนี่ยโอ้
โคมาดาตีมันรถตีมันอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นมีติมีติ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
สติไม่สติใจเย็นใจเย็น
ก่อนนวดไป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 ก่อน
จะพังนะรถสี่เขาจะพังนะ
เขาล่วงเขาล่วงหนึ่งเขาล่วงหนึ่งเขาล่วงหนึ่งใจเย็นใจเย็นเย็น
ตกวิชั่นตกวิชั่นตกหน้าคุก
มาเล่นตรงรถสี่เราดิมาเล่นตรงกูดิมาเล่นตรงกู
ที่อย่าเพิ่งแยกไปที่
ลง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 
อย่าเพิ่งแยกไปที่อย่าเพิ่งแยกไปที่ มานะรถสี่ลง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 แล้วรถสี่ลงแล้ว
รถสี่เล่นตรงรถสี่
เอ้ยฟังนะ เขาย่างปิ้งย่างปิ้งย่าง กั้ง ปิ้งย่างปิ้งย่าง
เพื่อนลงแล้วเด้อเพื่อนลงแล้วเด้อ
ยิงกดให้เพื่อนหน่อยยิงกดให้เพื่อนหน่อย
เอ้ยตัวปิ้งย่างกลางไฟสวยสวยสวย
กดในไฟ
ตาม
สโตลนอีกสโตลนอีกตีนเขา
ยิงไปยิงไปยิงไป
เอารถ ชนรถออกดิชนรถออกดิ
ขึ้นเขาไปดิ
ยิงกดให้เพื่อนเล่นได้นะตรงนั้นอ่ะ
ตัวปิ้งย่างตัวปิ้งย่าง
ติดตัวมันพังคันนึงเลยกล้าเล่นหน่อยกล้าเล่นหน่อย
เล่นเลยเล่นเลยใจเย็นค่อยๆคุยกันสติสติทุกคน
ปืนหลักวนรอบๆนะปืนหลักวนรอบๆหน่อย
ได้ครับได้ได้
เอ้ยที่เหลือ
สวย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 
ช่วยเพื่อนยิงในไฟหน่อยครับใครที่ไม่ใช่ปืนหลักยิงในไฟเยอะ
มาตรงมึงมาตรงไอ้นี่ทางรถไฟทางรถไฟทางรถไฟเพื่อนทางรถไฟทางรถไฟมาทางรถไฟเพื่อนมา
เล่นทางรถไฟอย่างเดียวนะ
มันเอาศพไปพี่มันเอาศพไปคนนึง
ยิงในไฟเยอะยิงในไฟเยอะ ไปสะพานนะ
คุยกันคุยกัน
วิจูเอาศพไปสะพานนะ
เริ่มลงแล้วนะเขาเริ่มลงแล้วนะเริ่มลงแล้ว
ยิงในไฟเยอะหน่อยยิงในไฟเยอะหน่อย
ยิงกดช่วยเพื่อนหน่อยยิงกดช่วยเพื่อนหน่อยยิงกดช่วยเพื่อนหน่อย
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบลงไม่ต้องรีบลง
เพื่อนหน่อย
เพื่อนเยอะ
ล่วงล่วงล่วงตรงนี้ล่วง
เซนโตล่วงเซนโตล่วง ล่วงเซนโตล่วง
ปีเตอร์วิ่งไปตรงสะพาน
เพื่อนตายเพื่อนตายแล้วเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย
ห้ามลงนะพี่ห้ามลงนะพี่
รถสี่เขาล่วงคันนึง
ไป
พี่เนี่ย
กลางไฟเลย
เซนโตโน่ ฟ้าอ่อนนั่งสองนะ
ยิงเลยยิงเยอะสวยจะได้วิ่งวิ่งไป
หน้าส้ม
โ
ลงนะเขาลงนะทางรถตรงทางรถไฟตรงทางรถไฟเพื่อนถนนทางรถไฟเพื่อน
ตรงนี้เยอะพี่ก๊อตรถไฟเยอะ
เอ้ยไอวินยูลงตรงถนนได้ปะ
วิยูลงดิวิยูลงเล่นดิวิยูลงเล่น
เล่นตรงถนนนะ
ทำหน้ายิงกดให้กูหน่อยดิกูโดนซ้ำ
เล่นวิยูลงเล่นวิยูลงเล่น ลงเล่นวิยูลงเล่นเลย
ตายหนึ่งพี่ตายหนึ่งตายหนึ่งใครมีปืนอ่ะมาเอาศพไปหน่อยใครมีปืนมาเอาศพไปหน่อยตรงนี้มีสอง
เอ้ยเล่นปืนเยอะเล่นปืนในไฟเยอะใครมีปืนเล่นปืนมีปืนเล่นปืน
คุยกันหน่อยวิยูมาคุยกันหน่อย
เล่นปืนมีปืนเล่นปืนนะ
เราคืนแล้วไฟเราคืนแล้ว
จับสโตไฟ
เล่นไปก่อนเล่นไปก่อน
จับรถหน่อยปืนหลักจับรถดิ
มีติใจเย็นมีติ
หน้า ส้มหน้าส้มหน้าส้มหน้าคุกหน้าคุกเซนโตหน้าส้ม
รู้เรื่องรู้เรื่องพี่ช่วยพี่ช่วยพี่ช่วย
จับรถเวลาจับรถจับรถ
หน้าส้มแล้วนะเมื่อกี้นะ
รู้เรื่องวุ๊บ
รถป่ะ
แก้ปืนบนรถหน่อยแก้ปืนบนรถหน่อยแก้ปืนบนรถหน่อยปืนหลักปืนหลักปืนหลักแก้หน่อย
แท็กเลยแท็กเลยแท็กเลย
พี่กลางไหนกลางไหน
ลนสโตลนอีก
สะพานสะพานหลุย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 
ขึ้นสะพานหลุยไป
สะพานหลุยจับสะพานหลุย
แล้วตีเอาคอมมาดาหน่อยเอาคอมมาดาหน่อยคอมมาดามาแล้ว
ลนอีกสโตลนอีก
ลงรถ
ดูเพื่อนด้วยโฟกัสเพื่อนด้วยโฟกัสเพื่อน
ได้ศพเปลี่ยนปืน
ไอ้อยู่แกอยู่เล่นไปบนพื้นเล่นไป
ตรงสะพานหลุยอะแต่ว่าไม่มี
แท็กขาวดำที่แท็กขาวดำ
พี่ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเอาศพมาสะพานหลุยพี่
แท็กขาวดำแก๊งมานะมีเซนโตดำอีกนะระวังนะ
มึงถือศพเปลี่ยนปืนดิถือศพเปลี่ยนปืนดิ ได้ตำรวจถือศพเปลี่ยนปืน
เบบี้บูกลับไปกลางไฟเบบี้
เขาลงพี่ปืนเขาลง
มึงฟังนะแท็กขาวดำกับเซนโต
ลงเยอะแล้วนะเขาลงเยอะแล้วนะ
นะรถมันนะดูดีๆนะรถมันคืนกับแก๊งเรานะแท็กขาวดำ
เอาศพไปไหน
ได้แล้วหา
ได้เลยได้
หลักแก้สะพานหลุยหน่อยน้อง
ไปสะพานหลุยเลยศพอ่ะศพนึงไปสะพานหลุย
มาศพมาศพมา
ไอ้เนวไอ้ยิ้มเห็นปะ
ปล่อยเลยปล่อยเลยใครวิ่งมาปล่อยเลย
แท็กดำแท็ก
ทำกำแพงให้ทำกำแพงให้
อีกพี่แก้ปืนบนรถเขาอีก
โหลต่อหน่อยมาต่อหน่อยมาต่อหน่อยมาต่อหน่อยเฮ้ยทำศพด้วยเดี๋ยวกูเล่นเองตรงไฟกลางอ่ะ
ทำศพไว้ใจกันขยันวิ่งหน่อยเว้ยดู
ระวังนะคุณพรมนะมึงเอาแท็กขาวดำ
โหลพี่เอาศพมาแล้ววางเลยสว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 ยเอาศพมาแล้ววางเลย
ถือปืนเบบี้บูถือปืนบนสะพานหลุย
กักศพสะพานหลุยนะ
ไหลไปหน่อยดิ
เพื่อนโดนเพื่อนโดนเนี่ยกลางไฟมาจับคนหนึ่งได้ป่ะข้ามไปเลยมาตรงกลางอ่ะอย่าหัวซ้ำนั่นแหละตัวนั้นตัวนั้นชุบเพื่อนเลยชุบเพื่อนเลยชุบไปเลย
เขาจะกลับมาเอาศพนะเขาจะกลับมาเอาศพปืนหลังปืนกลับมาแก้ข้างหลังให้หน่อย
ไม่ต้องยิงนะไอ้เปลี่ยนมีดเยอะ
วิยูมึงวิยูมึงฟังวิยูมึงฟังค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นมึงถือศพเปลี่ยนปืนได้ถือวิยูถือศพเปลี่ยนปืนได้นะ
ทุบเอาชุบ
เข้ามานะดูอยู่เข้ามานะ
หน่อยเล่นมีหน่อย
พี่ถือส้มนะ
คุยกันให้จะปิดตัวคุยกัน
เอาศพออกเอาศพออกได้
ยิงกดไอ้ตัวตรงสะพานไปนะ
ยิงกดอีกยิงกดอีกตอนสะพานยิงกดอีก
กูโดนตรงป้ายเขียวนะ
เอ้ยมาแก้ตรงสะพานหลวงหน่อยแก้ที่กักศพหน่อยปืนลาก
แก้ที่กักศพมาแก้ที่กักศพขึ้นมาแก้ที่กักศพขึ้นมาแก้ที่กัก
ปืนถือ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 ปืน
ตกสวยสวย
ถือปืนถือปืนอุ้มศพถือปืนอุ้มศพถือปืนเพื่อนเชื่อกู
รอบนี้ฟังนะไม่กักแล้วอุ้มศพถือปืน
อุ้มศพถือปืนเชื่อกู
อุ้มศพถือปืนอุ้มศพถือปืน
อุ้มศพเลย
แท็กขาวดำล่วง ฟังกูแท็กขาวดำล่วงแล้ว
เอาศพไหมพี่เอาศพไหมพี่
ยิงไว้ยิงไว้แท็กขาวดำอ่ะ
ข้างในข้างหน้าพี่ข้างหน้าตรงสะพานหลุย
สะพานหลุยคนเยอะมากสะพานหลุยเขามาแก้เยอะมาก
ที่กักดิ
พี่ถอยมาถอยมาตรงไหนเขามีคนออกไปตรงหน้าคุกเลยไปหน้าคุกเลย
อุ้มศพออกมาอุ้มศพออกมา
อุ้มส่งมาอุ้มส่งมา
ออกมา
ยิงไอ้ตัวใส่หมวกยิงหน่อยดิ
ออกมาทางหน้าคุกสิ
อุ้มศพออกมาดึงศพออกมาหน้าคุกเลยดึงศพออกมาหน้าคุกถือปืนถือปืนถือปืน
เดี๋ยววิ่งไปหาเขา
ปืนหลักแก้หน่อยดิ
เดินลงมาเดินลงมาอุ้มศพเดินลงมาปืนยิงมาปืนยิงกดมา
เดินออกไปจากตรงเนี้ยเดินออกไป
แก้สะพานหลุยหน่อยปืนหลักดินวะ
ศพกลับมาศพกลับมาศพกลับมาชนะแล้วชนะแล้วเอาศพกลับมาเพื่อนเอาศพกลับมาชนะแล้วชนะแล้ว
พี่เป้ตายพี่เป้
กลับมาหน้าคุกมึงฟังกู
เอ้ยมีสติหน่อยดีปืน
ฟัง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 
เย็น
ฟังเพื่อนหน่อย
ขึ้นมาแก้หน่อยบนสะพานฮัลโหล ฟังกูหน่อยดีฟังกูหน่อยดี
ผมแก้ให้อยู่ผมแก้ให้อยู่
โรบอกว่าหน้าคุก
ไปหน้าคุก
หน้าคุกนะเอาศพเขามาหน้าคุกนะ
นั่นน่ะผมร่วง
ปืนรั่วปืนรั่ว
ลงหมดลงหมดลงหมด
ให้เพื่อนหน่อยยิงให้เพื่อนหน่อยยิงให้เพื่อนหน่อยยิงให้เพื่อนหน่อยฆ่าได้มึงอุ้มศพเปลี่ยนปืนไปเลย
ปืนหลักขึ้นรถ
วอนมึงเดียววอนมึงเดียว
เราเขาเหลือสองคนเลยเนี่ย
ปืนบนรถเห็นไหม
เน่เน่เน่ คมดาจับโยมาจับคมดา
ปีเตอร์เอาศพมาดิน้อง
หน้าคุกคมดามาจับกูหน่อย
บนสะพานหลุยอ่ะกูไม่มีใครมาช่วยกูเลยนะ
กูอยู่เนี่ยเห็นไหมได้ยินกูเปล่า
กูไปเอาวัวที่ต้องมาอีกมันเยอะ
กูยิงให้มึงอยู่ไอ้บอสแป๊บนึง
ใจเย็นใจเย็น
สี่คันนะพี่ต้องมาอีก
มันเล่นได้มึงใจเย็นดิ
ได้ไหมได้ไหม
เอ้ยผมทำเองทำเอง
เล่นไป
เฮ้ยใครว่างตรงเนี้ยดันขึ้นไปหน่อย
เอาศพเอาศพ
ขยับค่อยๆขยับขึ้นมาช่วยเพื่อนตรงสะพานหลุยหน่อยดิ
สะพานหลุยโดนยิงอยู่นะ
แน่โตตรงพี่เกิน
ย้ายศพ
เดี๋ยวพี่เดินออกมา
เล่นอยู่สะพานหลุยเนี่ย
อ๋อหาไปเลยพี่ถอยยาวถอยยาว
ปืนเหลือปืนคนเดียวเหลือปืนคนเดียวสะพานหลุยเหลือปืนคนเดียวแล้ว
ใจเย็นๆใจเย็นๆถอยไป
เดี๋ยวยิงให้แล้ว
เรื่อย
ฟังไอ้หน้าคุก
พี่เอาศพถอยไป
ใครถือศพมึงมาป้ายเขียวนะ ใครอยู่หน้าคุกอ่ะ
คมดาไม่เห็นปะคมดา
ฮัลโหลพี่วิชั่นขาวมีปืนนะ
พวกระบาลดึงศพลงมาอีกได้ไหม
พี่ปืนเรามาเก็บปืนมาหน่อยดิพี่บนรถนะพี่
เฮ้ยแก้สะพานหลุยหน่อย
ใจเย็นนะ
ปืนเขา
อยู่แกให้อยู่แกให้อยู่
แก้
ป้ายเขียวอ่ะ
แก้ให้ด้วยเดี๋ยวผมไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
เป็นหลังพี่มาเก็บหน่อยพี่บนรถอ่ะ
เชมอนตามมาเชมอนตามมาเชมอนกับใครอ่ะตามมา
ป้ายเขียวเขามาเยอะ
เปลี่ยนไม้เล่นนี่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 
ไปสามไปสามไปสามเดี๋ยวสามเอง
เล่นไปเล่น
กดไปไม่ได้
เขาลงมาศพลิงลิง
ฮัลโหลพี่ใครมีศพอะเอาขึ้นมาบนภูเขาหน่อย
ล่วงปืนล่วงตามปืน
สะพานปืนมันฟรีสองตัวนะเว้ยบนสะพานปืนมันฟรีสองตัวนะเว้ย
มึงยิงกด
ผมอยู่บนสะพานอ่ะ
อยู่สะพานอยู่
สะพานกูอยู่แล้วสะพานพวกกูอยู่แล้วกรุ๊ปใหญ่
ผมเปลี่ยนนะผมเปลี่ยนนะเยอะนะเยอะของเราเยอะเกินไปแล้วนะ
ตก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 
หน้าแดงหน้าแดง
เอ้ยมาเก็บบนรถมันหน่อยดิ
ไม่ใช่เหมย
มาเก็บบนรถมันหน่อยดิ
แท็กเขียวแท็กเขียว
เอ้ยอยู่
มาแท็กเขียวหน่อยแท็กเขียวว่าแท็กเขียวมันยิงฟรีเลยตรงสะพานหลุยมึงเห็นป่ะแท็กเขียวมันน่ะ
บนเขาพี่บนเขา
เพื่อนเราโดนอีกบนเนินน่ะ
เราจับรถเราจับรถเราจับรถดิ
เฮ้ยใครก็ได้ขึ้นมากับกูคนนึง
ปืนนี่เป็นปืนนี่กูต้องเปลี่ยนปืนนี่ต้องช่วยยิงตรงเพื่อนตรงสะพานหลุยหน่อย
มากูหน่อยคนนึงทิ้งศพไปก่อนก็ได้
แท็กสีขาวอยู่หลังบ้าน
ช่วยยิงเพื่อนตรงสะพานหลุยหน่อย
บนเขาเยอะมากนะพี่
รถหน่อยจับรถหน่อยจับรถหน่อยปืนขึ้นรถ
บนเขาลงมาได้ไหมลงมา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 
พี่วอนชนวิชั่นในวนสะพานหลุยให้หน่อยดิ ความอยู่
เฮ้ยขึ้นมายิงกดช่วยเพื่อนตรงสะพานหลุยหน่อยยิงกดช่วยเพื่อนในสะพานหลุยหน่อย
สะพานหลุยไหม
กลับมากลับมาเล่นหน้าคุกกลับมาเล่นหน้าคุกกลับมาเล่นหน้าคุกกลับมาเล่นหน้ากลับกลับกลับมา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  มารวมกลับมารวม
หาที่กักศพ
ชุบไม่ต้องยิงตัวชุบไม่ต้องยิงเขา
ถือศพเปลี่ยนปืนเอา
หล่นหล่นหล่นตัวหล่นแล้วตัวหล่น
ศพเปลี่ยนปืนแล้ววิ่งเรื่อย
เปลี่ยนปืนถือศพเปลี่ยนปืนถือศพเปลี่ยนปืน
มาถือศพดี มาถือศพดี เล่นคนเดียวบนเขาอ่ะพี่ ลงมาได้ปะลงมาได้ปะ
ฟังไอ้คนที่ขับรถพยายามดูด้วย
พี่ก๊อตเห็นแท็กป่ะแท็กป่ะแท็กนั่นแหละแท็กข้างหน้าพี่คันนั้นแหละ
แดง
ลูกสุดหมด
ไล่ไปผมไล่ด้วย
พี่
ลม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 เล่นไปเล่นไป
เซนโตหน้าส้มพี่เซนโตฟ้าหน้าส้มคันนั้นแหละพี่หน้าส้มแล้ว
วิ่งกลับไปหาเพื่อน
ถือปืนเอาศพออกดิ
ถือปืนกันหน่อยดิอย่าเล่นอาวุธกันเยอะ
ศพออกเอาศพออกถือปืนเอาศพออก
เอาศพออกอย่าเข้าไปในไฟอย่าเข้าไปในไฟเอาศพไป ที่อื่น
อย่าแย่งกันตีอย่าแย่งกันตีใจเย็น
ขอพอยหน่อยขอพอยหน่อยขอพอยกักศพหน่อยพี่
ไกลๆเลยวิ่งไปเรื่อยๆวิ่งทางเข้าเมืองเรื่อย
ๆศพสะพานหลุยเหมือนเดิม
สะพานหลุยสะพานหลุยมาทางสะพานหลุยงั้นอ่ะมา
ปืนเขากลับมาแก้นะปืนเขากลับมาแก้นะพี่สะพานหลุยอ่ะแก้ปืนให้หน่อย
ไม่ต้องสะพานแล้วมึงวิ่งออกไฮเวย์เลยวิ่งเรื่อยๆเลย
เพื่อนตายนะเพื่อนตายป้ายเขียวนะ
เพื่อนตายเพื่อนตาย
เลยฟินเลยจับตัวนั้นเลย ขาวจับแท็กขาวดำเลยจับแท็กขาวดำยาวเลย
ล่วงนะล่วงนะล่วงนะ
ปืนหลักแก้หน่อยปืนหลักแก้ปืนบนรถเขาหน่อย
มาชนคนหมดเลยวะพี่
ความแล้วความแล้ววัน
แก้ปืนบนรถหน่อยป่ะปืนบนรถเขาปีมากเลย
ปืนบนรถต้องป้ายเขียวปืนบนรถต้องป้ายเขียวนะ
พี่ไล่แท็กอยู่พี่ไล่แท็กอยู่
เรานุ่มอยู่นะพี่
บนเขาเยอะเขาขึ้นรางรถไฟ
เอาเลยชุบชุบชุบเอาเพื่อนละชุบ
แล้วพี่สนแล้วพี่ก๊อตจะดับ
พี่บอลไปพี่บอล เพื่อนดีกว่าไอ้ที่สองตัวบาทมันซ่อมรถ ซ่อมรถพี่มันซ่อมรถมันออกมาซ่อมรถ
เฮ้ยเขาเกิดทำไมเขาเกิดหมดเลยอ่ะเฮ้ย
หาเพื่อนดิ
ในไฟเยอะหน่อย
ไม่อุ้มศพกันเลยอะพี่
เล่นปืนเยอะไปดูเล่นปืนแก้เยอะ เล่นปืนแก้เยอะหน่อย
จับพี่นะพี่ก๊อต
โหลพี่เขากักตรงทางรถไฟนะพี่เขากักตรงทางรถไฟนะ
พี่ก๊อตต้องวนไปช่วยเพื่อน
เอาศพออกทางเข้าเมืองดิ
เฮ้ยเพื่อนรางรถไฟอ่ะมาชุบได้ปะกูดูให้อยู่เนี่ยลงไปหม่งคนนึงดิ
เพื่อนอยู่ตรงรางรถไฟนะ
หัวจุ่มเลยหัวจุ่มเลย
ไปดึงศพเพื่อนไปดิทางรถไฟอ่ะวิดีโอ
ชุบหน่อย เพื่อนก่อน
คนที่มีปืนอ่ะเขาตายแล้วอุ้มศพกันหน่อยดิเฮ้ย
วิดีโอเล่นปืนเยอะเล่นปืนเยอะ
ไอเล่นปืนเลยเนี่ยพี่กลางไฟเนี่ยผมโดนซ้ำตายจะตายห่าอยู่แล้วเนี่ย
ดึงศพเพื่อนหน่อยดิดึงศพเพื่อนหน่อย WITHYOU
เฮ้ยเอาเพื่อนขึ้นได้มึงมีติมีติมีติตรงเนี้ยคนนึงเนี่ย
พาได้เอาศพออกดี WITHYOU เอาศพไปหน้าคุกเอาศพไปหน้าคุกไปเขียวเอาศพไปหน้าไปเขียว
กูถึงไม่ออก
ไปเขียวยิงในไฟเยอะ
รีเพื่อนหน่อยมึงรีเพื่อนหน่อยหลังรถไฟนะมึงจุ่ม
รีเพื่อนรีเพื่อนเยอะๆรีเพื่อนเยอะๆ
นี่กลับไปไหนกันน่ะทางรถไฟยังไม่เคลียร์เลยฮัลโหล
ปล่อยปล่อยปล่อยไว้ตรงนี้ปล่อยไว้ตรงนี้เราไปชุบเพื่อนต่อ
วันนี้มาขึ้นกูขึ้นกูขึ้นกูคนนึงใครก็ได้ใครว่า
เลยปล่อยปืนหลังมันมาเลยปล่อยไปชุบเพื่อนไปเอาเพื่อนก่อน
ไอ้นี้ยินนี่ว่าน้องโทษพี่ไม่ได้ตั้งใจ
ไอ้มาขึ้นกูคนนึงขึ้นมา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 ได้อยู่ปะ
ได้ยินได้ยินพี่
ไม่ทันละ
เฮียเอ้ย
มานี่มานี่ไอ้คนนี้ขึ้นมานี่ขึ้นรถมานี่ขึ้นรถมานี่
ตบยังอ่ะ
ถือปืนแก้เยอะชุบเพื่อนหน่อยเข้าวอลด้วย
ผมไล่หาเพื่อนอยู่ผมไล่หาเพื่อนอยู่พี่วอนผมไอ้นี่นะผมลงไม้สามแล้วนะ
ขึ้นรถมาดิขึ้นรถมาดิไปเอาเพื่อนมึงจะเล่นทำไมไปเอาเพื่อนมึงเห็นเพื่อนนอนไหมน่ะ ไปเอาเพื่อนก่อน
ชุบเยอะชุบเยอะพี่ชุบอยู่ดีไฟเยอะ
ปล่อยศพไปเลยพี่
สวย
รีมารีกันมารีขึ้นมารีขึ้นมา
อะไรเพื่อนหน่อยเพื่อนโดน
กลางไฟน่ะ
ไอ้ข้างหลัง
อย่าแยกกันเล่นนะเฮ้ยมีสติ
กดยานะปืนหาขึ้นรถดิปืนอ่ะ ปืนขึ้นรถให้ได้ดิ
เฮ้ยมีสติมีสติมึงบอกเตือนในบอลด้วยกระจายเสียงด้วย
ปืนขึ้นรถหน่อยปืนขึ้นรถหน่อยขอร้อง
ขึ้นรถ
เลย
ตายติดเบอร์ตายติดเบอร์
ส่งเขาไว้นะกูพี่
เฮ้ยพวกมึงอุ้มศพกันดีไอ้เหี้ยWITHYOU มึงเป็นเหี้ยอะไรกันไม่อุ้มศพเนี่ย อุ้มศพเปลี่ยนปืนดิไอ้สัตว์ เหี้ยอะไรเนี่ยมึงฟังกันหน่อยดิ
ไฟกูล่วงนะ
ตีหน่อยเว้ย
ถือโซ่เปลี่ยนปืนดิเฮ้ยใครถือไม้อยู่
รางรถไฟหน่อยมาแก้รางรถไฟหน่อยมาแก้รางรถไฟหน่อย
พี่ช่วยพี่ช่วยอยู่พี่ช่วยอยู่พี่ช่วยอยู่
ขึ้นรถ
เห็นแท็กไหมเห็นแท็กน้ำเงินไหมเห็นแท็กน้ำเงินไหม
ขึ้นรถก่อนทำไงให้ได้ขึ้นรถให้ได้
พี่เนี่ย
เห็นอยู่เห็นอยู่
แก้ไปแก้ไปแก้ไป
แก้อยู่
เซนโตโน่เห็นป่ะเลี้ยวเซนโตโน่แดงข้างหลัง
เห็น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 ยาผมแตกพี่ไม่ทันมัน
พี่รวมกันหน่อยเรามารวมกันหน่อย
ปืนขึ้นรถให้ได้นะ
รวมกันหน่อยรวมตรงไหนบอกกันสิ
เอาศพไหน
ไปวิ่งเข้าไปวิ่งสื่อศพแล้วออกมาเลยไม่มีปืนไม่เป็นไร
กระสุนเติมกระสุนนี้กระสุนหมดว่าเทียบแป๊บนึงเติมกระสุนอยู่
เอาศพออกไปเลยวิทยู
กูนะมึงถือศพแล้วมึงวิ่งด้วยกันเป็นกลุ่มใหญ่เว้ยเล่นนะมึงถือศพด้วยกันเป็นกลุ่มใหญ่เลยแล้วให้มันวิ่งตามมาไม่ยากเว้ย
โอ้ยแก้เพื่อนหน่อยแก้กับเพื่อนหน่อย
คือรถหน่อยคือรถหน่อยมึงหักรถหน่อยดิ มีสติหน่อยคือรถก็หน่อย
ถือศพกันหน่อยถือศพกันหน่อย
ข่าวตก
มาแก้เพื่อนไปกลาง
วิชั่นข่าวตกเอาวิชั่นข่าวหน่อย
ดึงไม่ได้
ขึ้นรถให้ได้ได้ปะ
เพื่อนอยู่เนี่ยกูขึ้นอยู่มีกูคันเดียวเนี่ย
หน้ากูนะเขารวมกันหน้ากูนะ
สวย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 ไป
รวม
นี่โดนซ้ำอีก
ไปกับเพื่อนให้ได้กูแท็กให้อยู่
ต้องแก้หน้าคุกนะพี่โดนยิงฟรีโดนซ้ำฟรี
พี่ช่วยเพื่อนอยู่ตรงนี้ว่ะแป๊บนึงเอาเพื่อนขึ้นรถอยู่
ตั้งแต่เล่นแยกกันไปแล้วนะพี่
ปืนอ่ะปืนอยู่ไหนวะปืนเข้าวอลด้วยบอกเพื่อนเข้าวอลดิ
ฟังพี่ใจเย็นนะพี่พยายามขึ้นปืนหลักอ่ะเอาบนรถให้หน่อย ไฟจะคืนแล้วไฟจะคืนแล้วพี่
ใจเย็นๆใจเย็นๆช่วยแล้วใจเย็นๆสวย
มาชุบเพื่อนในพุ่มนะเขามายิงนะ
แบ็คขึ้นมาแบ็คขึ้นมา
ยิงหน่อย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 
หาที่กัก
เรากลับมาแล้วเรากลับมาแล้วหาเพื่อนอีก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 
หาเพื่อนอีก
วิชั่นขาวพี่
วิชั่นขาวหล่นวิชั่นขาวหล่นมา
แท็กล่วงแท็กล่วงแท็กล่วงเอาหน่อยดิแท็กล่วง
ชนรถให้หน่อย
สองตายสอง
ได้จับรถปืนหน่อยได้จับรถปืนหน่อย
วิชั่นขาวหล่นเอาหน่อย
เขาขึ้นแล้ว
เขาอยู่ยิงซ้ำไม่อยู่ซิมยิงซ้ำไม่อยู่
ชนรถ
เปลี่ยนไม้เนี่ยซ้ำหน่อย
ชนวิชั่นขาวออกไปเลย
ขาวพังเลย
โคโมดาโคโมดาล่วง
เล่นไหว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 ค่อยๆเล่น
กัดหมดอ่ะ เฮ้ยโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ แท็กฟ้ามึงจะเล่นฟรีไม่ได้มึงจะเล่นฟรีไม่ได้ เฮ้ยมึงเอาแท็กฟ้าหน่อยเล่นฟรีมากแท็กฟ้าเล่นฟรีจับ ปืนอ่ะปืนอ่ะแท็กฟ้าเล่นฟรีเลยเอาหน่อย
พี่เนี่ยผมตามอยู่พี่เนี่ยผมตามอยู่
เอ้ยคนเราเยอะมากนะเว้ยเราใจเย็นๆกันนะ
กักศพป้ายเขียวได้ปะวิทยูได้ยินกูปะ ป้ายเขียวกักศพป้ายเขียวครับกักศพป้ายเขียวดี
ถือศพมาเดินมาป้ายเขียว
เพื่อนนะฟังเพื่อนในวอฟังเพื่อนในวอพูดอะไรอ่ะ
ฟังผมฟังผม
ฟัง
เอามาแก้ตรงป้ายเขียวเยอะ
เขาชนผม
ไปดึงไปดึงไปไปเขียวดึงไปไปเขียว
วิ่งหน่อยเว้ยอย่าติดเล่นวิ่งเยอะ
ใครถือศพกลางไฟมาดิใครถือศพกลางไฟมาดิฟังวอลหน่อยเฮ้ย
มันตื่นเนี่ยจอแดนเอ้ย
ปืนไอ้วุ๊บเอาแท็กฟ้าไอ้วุ๊บเหมือนเดิม
พี่ชายมาแล้วเห็นแล้ว
เล่นฟรีจัดชนแม่งเลยอย่าให้มันเล่นฟรี
ถอยอีก
แท็กออกเลยแท็กไปแท็กไป ไหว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 พวกมึงไหว
พี่ดันมาได้ป่ะ
ยิงไว้ตรงนั้นอ่ะพี่โล
ทะลุมาเลยพี่ทะลุมาเลย
เหี้ยรถผมพังว่ะ
ตามไปตามไป จับแผ่นน้ำเงินอยู่เล่นไป
ปืนนะ
เอาแท็กน้ำเงินนี่มึงไล่แท็กน้ำเงิน
เฮ้ย
ไม่เป็นไรพี่
ไอ้ใครมีปืนมาศพเพื่อนหน่อยมาศพเพื่อนหน่อย
ไอ้ที่ไหน
ยินดึงศพมาได้ป่ะข้างหลัง
โอ้ไม่ได้มันจุ่มแล้วมันจุ่มแล้ว
มาศพเมื่อกี้เลยลูกศพอย่าทิ้งศพฟรีจะได้อุ้ม
ไอ้หัวจะปูไม่ล้มวะ
มาป้ายเขียว
หัวจะปูไม่ล้มวะพี่
ไม่เป็นไรไม่ล้มไม่เป็นไรฟังวอนเอาศพมาป้ายเขียว
แดงเนี่ยเฮียชนกูเนี่ย
แต่คือ ไม่เป็นไร
ให้ยิงให้ยิงให้ยิงให้มึงอุ้มศพมาเรื่อยๆมึงอุ้มศพมาเรื่อยๆเลย
มาเรื่อยๆอุ้มศพมาเรื่อย
ทีอาร์บัง
มาเลยอุ้มศพเลยวิ่งมาเลยอุ้มศพเลยวิ่งมาอุ้มศพเลยวิ่งมาเลยอุ้มศพเลยวิ่งมาเลย
มันน้อยเห็นป่ะแท็กอะ
วิ่งมาเลยอุ้มศพเลยวิ่งมา
คนที่เล่น
ไซมอนไซมอนทางนี้ไซมอน
มึงต้องมีศพเลยนะ ถือศพ
เพื่อนนะ
เดียวกันเนเวอร์หน่อยเนเวอร์
ฟังเพื่อนฟังเพื่อน
ขึ้นรถ
ถือไว้ถือไว้
เล่น
ได้อุ้มอุ้มไปเถอะใครก็ได้เฮียเขาหาคนอุ้มแทนหน่อย
ต้องขึ้นรถปืนหลักต้องขึ้นรถน้องไม่งั้นไม่ชนะ
พี่บอลมาถือศพไปดิพี่บอล
เฮ้ยใครมือว่างบอก
วิ่งไกลเกินวิ่งไกลเกินกลับเข้ามาหน่อยกลับเข้ามาหน่อย
ข้างหลังเราอ่ะ
รวมกันไว้รวมกันไว้
ไอ้ถือศพแค่ป้ายเขียว
เนเวอร์หารถได้
ตัวหัวส้มไหมยิงหน่อยดิยิงหน่อยผมตามเองผมตามเอง
จับแท็ก
วิ่งมาวิ่งมาอุ้มศพเขาหน่อย
ออกเลยออกเลย
เอ้ยมาอุ้มศพไทยกูคนนึงกูจะขึ้นรถ
ทิ้งศพดีอย่าทิ้งศพดีถือศพไว้ดิ
ศพไปอีกสองตัว
ปืนลากปืนลาก
มึงไม่ต้องมาเล่นกูไอ้นี่เว้ยมึงมาถือศพ
มึงเห็นไหมรถมันป่วนอยู่อ่ะมึงไล่จับหน่อยเว้ย
ขึ้นรถ
เอ้ยฟังเขาไล่อยู่เขาไล่อยู่พี่ใจเย็น
ฟัง
แล้ว
มารวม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 นี่มารวม
เหลือรถเหลือรถเหลือรถมารวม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 
ใครที่อยู่ใครที่อยู่ใครที่อยู่มารวมนี่
เงียบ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 ก่อนเงียบก่อน
เงียบ
ปืนหลักหารถตัวเองครับแล้วก็ขึ้นรถ ที่เหลือเอาศพกองไว้ตรงกลางมาทำอะไรไม่ได้
อย่างทีละอย่างทีละอย่างเพื่อนทีละอย่าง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 
พี่ฟังผมหน่อย
กลุ่ม
หนัว
ใครมือว่างมั่งใครมือว่างมั่งมันมีศพอยู่ตรงพุ่มซ้ายพี่
อยู่ไหนอยู่ไหน
ทางขึ้นเขากังหันนะพี่
ว่าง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 
ไอ้วาก้าอยู่ตรงกลางว่าเดี๋ยวพี่ไปพี่อยู่บนรถ
ผม
ที่เหลือหารถตัวเองครับวิ่งหารถตัวเองมีเวลามีเวลาวิ่ง
หารถแล้วผมเจอรถตัวเองแล้ว
ใครที่เจอรถแล้วเปลี่ยนเป็นมีดให้เยอะเปลี่ยนเป็นมีดให้หมด
มาเอาศพตรงผมไปดิหัวเขียวๆเนี่ย เยอะในพุ่มเนี่ยในพุ่มเนี่ย
เอาไว้ตรงที่ว่างๆอย่าไว้ตรงรถแต่มันมาชุบเอาไว้ตรงว่าง
รถหน่อย
ฟังสมา
เสียงฟังเสียงวิยูโรฟังเสียงวิยูโร
เอาศพมาที่โล่งๆเอาศพมาที่โล่ง
กัดที่โล่งๆมา ตรงไหนหมดยัง
ดึงศพมาดึงศพมาดึงศพมา
ยัง
เหลืออีกว่าเหลืออีกว่าเหลืออีกว่าหมดยังหมดยังหมดยัง
อ่ะ แล้วตอนนี้ฟังวอนะขับหารถตัวเองและซ่อมรถให้เรียบร้อยแล้วก็
มึงอย่าไปกันหมดอย่าไปกันหมด
มีคนแคสนะมีคนแคส
เหลือแค่ตรงนี้ก่อน
พี่วอนมีห่อไหมผมลืมตีห่อมา
มันมีพวก
มีมา
มีคนแคส
พี่
มันสามารถนี่ได้ปะ
ไปแคสสไปซอมบี้
แบบว่า
รอดักแถวนี้เลย
แบบว่าถ่ายรูปลงทวิตอะแบบป้ายทะเบียนรถอะห้ามพาวอะได้ปะ
ได้ ตอนนี้ ฟังวอนนะหยิบศพไปคนละศพแล้วไปหารถตัวเอง หยิบศพไปคนละศพแล้วหารถตัวเองครับ
มึงทิ้งศพไว้ตรงกลางแล้วก็เอารถมาจอดรวมกันก็
พอไปกับพี่อ่ะผมไม่มีรถนะพี่วอน ใครมีห่อใครมีห่อผมขอห่อหน่อย
ฟังนะตอนนี้นะเอาศพมารวมกันตรงกลางแล้วมึงวิ่งไปห
มากลับมาหาพี่มากลับมาหาพี่
รถอยู่ใกล้ตัวแล้วมึงหิ้วศพคาตีนนี่ มึงถือศพคาตีนทุกคนนี่ใครที่ได้รถอยู่ใกล้ตัวมึงถือศพคาตีนนี่
พี่ผมไอแบบว่ากล่องตรงกล่องซ่อมอะ
พี่มี
ไม่ได้เตรียมมาเลยวะ
ต้นมาที่พี่
ด้วยได้ไหม
พี่วอน
เร็วฟังนะต้องทำเวลาแล้ว
ใช่ไหม
ต้องทำเวลาแล้วเร็วเดี๋ยวตำรวจมามึงทำอะไรกันให้เรียบร้อยเร็วๆเลยเดี๋ยวตำรวจมาเดี๋ยวไม่ได้อุ้มเร็ว
ๆไม่เป็นไรเวลาเยอะเวลา
เงียบเงียบเงียบไปนึงขอถามหน่อยใครไม่มีถุงห่อใครไม่มีกล่องซ่อมมึงบอกในวอลเลย
ผมไม่มีถุงห่อนะพี่โจเซฟไม่มีถุงห่อ
มาเอาที่หัวแดงมึงเห็นหัวแดงไหมกดวอลอยู่เนี่ยมาเอาที่กูมา
พี่ยูโรบอกแดง
พี่กำลังกลับไปเอาศพพี่กำลังกลับไปเอาศพ
เอ้ยปืนรอดไปคนหนึ่งใช่ปะ
ใช่คนเดียว
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
รอคันหนึ่งแท็กบอลเอากล่องซ่อมให้กูหน่อย
กลับมาเอาศพแน่
เอาที่กู
นะเดี๋ยวฟังพี่นะเดี๋ยวพี่นับแล้วรอห่อ
ซ่อมรถเรียบร้อยแล้วใช่ปะ
แล้วพี่ผมซ่อมแล้วใครซ่อมไม่เสร็จบอก
ใครไม่มีห่อไหมพี่มีห่อเยอะมาก
ไม่มีศพ
ผมมีห่อนะ
ใครเล่นปืนแล้วไม่ได้อุ้มมั่งตรงนี้
เดี๋ยววอน ต้องให้จอแดนอุ้มว่ะ
พี่วอนเคลียร์พวกคนที่แคสแล้วก็รวมกันคนที่ไม่ได้ทำอะไรไว้อะ
ตอนนี้มึง
แหกคุกไว้ด้วยนะ
ตอนนี้เรื่อง
มี
ตอนนี้มึงฟังนะเรื่องอื่นไว้
เรื่องแหกคุกเดี๋ยววอนจัดการให้
ตอนนี้เรื่องอื่นไว้ก่อนตอนนี้โฟกัสห่อ
พี่วอนผมขอก
เกิดพี่เขาเกิดพี่
ได้วิ่งมา
พี่เขาเกิดได้เห็นปะ
เร็ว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 
ฆ่าดิฆ่าดิ ฆ่าดิฆ่าดิ
ป้าคนนั้นอะ
เออโอเคไปเอาอีกห่อใครยังไม่มีศพไปเอา
ใครยังไม่มีศพใครยังไม่มีศพไปเอาศพหน่อยไปเอาศพหน่อย
กูเองกูเองกูเอง
ห่อนะเดี๋ยวเตรียมตัวห่อนะ
รอฟังเสียงพี่วูฟแล้วขอนะ
40
ขอแบบไม่ไร้สาระนะมึงพูดอะไรมีสาระกันด้วยนะต่อไปเนี้ยในวอลไม่นัวด้วย ฟังพี่วูฟกับพี่วอลสองคน
40ห่อ
มีใครยังไม่ได้ทำอะไรอีกไหมทำอะไรเรียบร้อยนะ recheck ตัวเอง
ปล่อยศพ
ใครยังไม่พร้อม
ปล่อยศพก่อนขึ้นรถนะ
ห่อมึงฟังนะห่อเสร็จปุ๊บทิ้งศพก่อนทีนึงเลยหิ้วใหม่ตามนี้นะ
โอเคโอเค
โอเคเดี๋ยว1 นาทีเตรียมตัวห่อนะเดี๋ยวพี่นับห่อคือห่อพร้อมกันแล้วกระจายออกเลยนะ
รอดไปคนหนึ่งก็คือกูปืน
ตะวันห่อก่อนเวลานะใช่ไหม
ปืนจับปืน
3
นับเลยนับเลย
ห่อเลยห่อ
เอาเลย
พี่ห่อ
ห่อแล้วกระจายออกเลย
ไปฝึกอุ้มนะเดี๋ยวพี่ทำกลุ่มใหญ่ให้
คุยกันเยอะๆนะ